31 พฤษภาคม 2565 ฤกษ์จุดธูป16 ดอก ขอขมากรรม แก้ไขดวงด้วยตัวเอง วันที่ 31 พฤษภาคม 2565 นี้ อาจารย์สุทธิธรรมภาคเพียร ผู้เชี่ยวชาญวิชาโหราศาสตร์ไทย และโหราศาสตร์สากล เจ้าของเพจ ดูดวงโหราศาสตร์ไทย ระบบรังสีดาว ได้คำนวณมงคลฤกษ์สำหรับการจุดธูป16 ดอก ขอขมากรรม แก้ไขดวงชะตาด้วยตัวเอง สำหรับผู้ที่รู้สึกว่าทำอะไรก็ติดขัด ทำอะไรก็ซวย การเงินฝืดเคือง ก็สามารถจุดธูป16 ดอก เพื่อขอขมากรรมได้ โดยพิธีนี้ใครที่เคยทำแล้ว ก็สามารถทำได้อีก ทำได้ทุกดวงชะตาราศี เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ ฤกษ์จุดธูป16 ดอก สามารถทำได้ตามเวลาที่กำหนดเท่านั้น จะเห็นผลดี และเร็วกว่าเวลาอื่น วันที่ 31 พฤษภาคม 2565 กำหนดเวลา 5:09 น.ถึง 6:29 น.การทำพิธี จุดธูปกลางแจ้ง 16 ดอก หรือสามารถทำในที่ร่มได้ ไม่ว่าจะเป็นทำที่บ้าน นอกบ้าน ในห้อง หรือคอนโด ตั้งจิตให้นิ่ง หันหน้าออก ท่องนะโม3จบ และตั้งจิตอธิษฐานท่องในใจ อัญเชิญครูบาอาจารย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา พ่อเกิดแม่เกิด พ่อซื้อแม่ซื้อในทุกชาติ และเทพเทวดาที่คุ้มครองตัวเราทุกพระองค์ รวมทั้งองค์มหาเทพ มหาโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ ทั้งหลายใน 19 ชั้นฟ้า 16 พรหมา 15 ชั้นดิน 14 ภูมิบาดาล 21 ภูมิพระแม่ธรณี พระแม่คงคาที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่นี้ พระภูมิเจ้าที่ ผีบ้านผีเรือน รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร และเจ้าบุญนายคุณ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทุกชาติภพ ที่เคยผูกพันกันมาในอดีต ให้มารับรู้รับฟัง การขอขมากรรม และขอถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกัน ในอดีตและปัจจุบันของข้าพเจ้าในครั้งนี้ เปล่งวาจา ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุลของตนเองที่ใช้ในปัจจุบัน ขอขมากรรมในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต่อท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ระลึกได้หรือดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์ มีอำนาจ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด อย่าได้โกรธเคือง อย่าได้จองเวรต่อข้าพเจ้าอีกต่อไป และโปรดถอดถอนคำสาปแช่งที่ให้แก่ข้าพเจ้า หรือคำสาปใดๆ อันเกิดจากข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำ หรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลายก็ดี ขอจงดับหมดสิ้นไป ด้วยอานุภาพพระบารมี แห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ และด้วยพระบารมี แห่งองค์พระมหาโพธิสัตว์เจ้า และองค์มหาเทพ โปรดเมตตา และประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และช่วยเปิดทางและแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม และให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้า จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ข้าพเจ้าจงมีโชค มีลาภ มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บ เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่คนดีมีคุณธรรมอยู่ในศีล ในธรรม เข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 เอ่ยคาถา ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานังสุขโตจุติ สามจบ หลังจากนั้นให้อธิษฐานขอพรส่วนตัวของท่าน แล้วปักธูปลงในกระถางหรือบนพื้นดินก็ได้ หากจุดธูปทำพิธีไปแล้ว เมื่อปักธูปแล้วธูปไหม้ไม่หมด ขอให้จุดและกล่าวใหม่ทั้งหมดในทันที ไม่ต้องรอให้ธูปเก่าที่ทำหมด จุดธูปกี่ดอกบอกอะไร ทราบหรือไม่ว่าเวลาจุดธูปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำไมแต่ละที่ถึงจุดไม่เท่ากัน วันนี้เรามีคำตอบนะคะ การจุดธูปบูชาหรือขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถือปฏิบัติกันมายาวนานนับพันๆปีแล้ว ธูปหนึ่งดอก เจ้าที่ วิญญาณธรรมดาที่ไม่ได้ขึ้นชั้นเทพ ธูป2 ดอก ใช้บูชาเจ้าที่ ธูป3 ดอก ใช้บูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ธูป5 ดอก ใช้บูชาพระรัตนตรัย บูชารัชกาลที่5 ธาตุทั้ง5หรือทิศทั้ง5พระภูมิ ธูป7 ดอก ไหว้พระพรหม บูชาพระอาทิตย์ ถือคติคุ้มครองทั้ง7 วันในสัปดาห์ ธูป8 ดอก บูชาเทพเจ้าของชาวฮินดู ธูป9 ดอก บูชาแก้ว9 ประการ พระพุทธคุณทั้ง9และพระเทพารักษ์ ธูป10 ดอก ใช้บูชาเจ้าที่ตามความเชื่อของชาวจีนบางกลุ่ม ธูป12 ดอก บูชาเจ้าแม่กวนอิม บูชาพระคุณของแม่ ธูป16 ดอก บูชาเทพชั้นครู หรือพิธีกลางแจ้ง ที่มีการอัญเชิญเทวดา ที่สำคัญหมายถึงสวรรค์16 ชั้น ธูป19 ดอก บูชาเทวดาทั้ง10 ทิศ ธูป21 ดอก บูชาพระคุณของพ่อ ธูป32 ดอก ใช้สวดชุมนุมเทวดาทั้ง4 ทิศ ธูป108 ดอก บูชาสิ่งสูงสุดทั่วทั้งโลกทุกชั้นฟ้า เปิดวิธีไหว้เทพ หมอปลายไขสงสัย ทำไมต้องจุดธูป ไขสงสัยเรื่องการจุดธูปบอกเทพ วิธีการขอพร ของดร.นรวชา พินิจโภคากร หรือหมอปลายพายกระซิบ ชื่อคุ้นหูที่เรารู้จักกันในนามสื่อสารกับท่านยมได้ โดยหมอปลายเฉลยความเชื่อแต่โบราณว่า การจุดธูปนั้นเพื่อใช้สื่อถึงองค์เทพต่างๆ ทำไมต้องจุดธูป การจุดธูปควันของธูปกับลมเป็นตัวกลางที่สื่อไปถึงท่าน จุดธูปผิดชีวิตไม่เปลี่ยน ยกตัวอย่างเช่นจุดธูป1 ดอกอยากเรียกท่านยมแต่ท่านยมไม่มาผีมาแทน จุด3 ดอกไหว้ท่านยมท่านยมก็ไม่มา จุด3 ดอกไหว้เจ้าที่เจ้าที่ก็ไม่ขึ้นศาลตามจำนวนธูป ตามจำนวนดอกคือการเรียกเทพต้องถูกต้องถูกวิธีและถูกคน ถ้าเราจะไหว้หรือขอพร เราก็ต้องไหว้ให้ถูก ธูปจะเป็นตัวสื่อถึงท่าน แล้วขอพร ท่านจะรับรู้และให้ความเมตตาเอ็นดู เราจะได้ตามที่เราขอ แต่เมื่อไรที่เราสนใจจะขอ แต่ไม่จุดธูปบอกท่าน ท่านก็ไม่สนใจในคำขอเช่นกัน หากใครติดในเรื่องของสถานที่ เช่นเป็นห้อง เป็นคอนโด มีพื้นที่อย่างจำกัด ซึ่งหมอปลายบอกว่า สามารถใช้กำยานแทนธูปได้ จุดธูปเรียกให้ถูกองค์ เรียกให้ถูกระดับชั้น เท่านี้คุณขออะไรคุณก็ได้ 16 ดอกไหว้เทพ และ 569 ดอกไหว้เจ้าที่ เท่านี้คุณจะสมความปรารถนาแล้ว